อันนี้นะ
สวัสดีค่ะวันนี้
โอ้ยพิมพ์อยากให้พิมพ์ชิมกับอันเนี้ยเอาไปคลุกกับขนมจีนอ่ะ
ส้มตำ ไก่ย่างเขาสวนกวาง
ได้เลยค่ะแม่เดี๋ยวหนูจะลองชิม
นี่ผักดองพี่พิมพ์ก็ซื้อมา อันนี้คือตำปูปลาร้ารสลาวๆเนื้อเด็ดเดียวอ๋ออันนี้คืออะไร
ซุปหน่อไม้
ซื้อหน่อไม้
สั่งมาตั้งหาก
หนูหนูไม่ใช่เอาแบบนี้นะ
นี่เอาหมกหน่อไม้ อืม
แม่ทำอะไรคะ
ปูปลาร้าค่ะ
หรอ
มีซาเดาด้วย
อืมแม่อร่อยมากเลย
กินกับสะเดาโคตรอร่อยเลยอ่ะ
ใน YouTube เหรอ
รูดเลยนะ
หนูกินในนี่หนูกินตำป่า
มันก็นานนะดิ
อืม
อร่อยไหมซาเดา
สะเดาป่าผมอย่างเงี้ย
ผมสีนะ
สะเดาป่า
อร่อยนะ
อ่ะ
แต่มันลดมันล้างไขมันในเลือด
ขอบคุณกันนั้นมาใช่ไหมร้านเมื่อกี้ร้านน้ำพริกใช่ไหม
มันล้างไขมันในเลือด
เรา ใช่
เหรอ
มันลาง
จริงมันล้างไขมันในเลือดเลย
เล็มคุมมา
เออ บอกเขาหน่อยได้ไหม
เค็มปีเลยอ่ะ
เป็นไร เค็มเหรอ ถ้าเค็มไม่ได้นะ ต้องบอกน้อง
แม่แม่สั่งไก่ไก่ย่างไปยังจ๊ะ
เค็มมากเลยอ่ะ
สั่ง
สั่งไปแล้ว
อันนี้หมูหรือว่าเนื้อแม่
เนื้อเนื้อ
เนื้อ
เค็มไหมคะ มาก
บอกเขาได้ไหม
บอกสิเมื่อกี้แม่มันเค็มมากเลยอ่ะ
กินวันนี้เปลี่ยนไตพรุ่งนี้นะ
อ๋อ
ไม่ไหวนะ
อันไหนอันไหนเค็ม
อันนี้อ่ะ
อ๋อ
ลองนี้ดิ อันนี้ซุปหน่อไม้
แล้วเดี๋ยวบอกเขาก่อน ต้องบอกเขาก่อนนะ
อันนี้เหรอแม่เค็มเหรอ
เอ็ม
เค็ม
ขอชิม
เค็มมาก เรากินเค็มกันนะ อย่าลืม
อืม
แม่
แต่เค็มไป
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนอ่ะ
มันไม่มีความนัว
เรากินเค็มกันนะ อย่าลืมแม่ก็กินเค็ม
เออ
เราก็กินเค็มเค็มไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เค็มมาก อืม
เดี๋ยวบอก
เค็มเค็มเกินเค็มโดด
มันต้องไป เรากลับบัวก่อน
น้องไม่เป็นไรน้องจ๋าช่วยอะไรหน่อยได้ไหมเค็มมากใส่มะนาวหน่อยหกสามที
อืมตำป่าโบวี่
บอกว่าพี่เขาบอกเค็มมาก
โอ้
ใส่มะนาวให้เออกินเก๊กล้างไตพรุ่งนี้เลยอ่ะ
อ๋อนี่ไม่มีเม็ดกระถินเหรอ
อ๋อ ขอผักสดด้วยนะ
เออลืมผักสด
ทำไมตำป่านั้นมันมีเม็ดกระถิน
อ่ะ อยากให้พิมพ์ชิมไก่เจ้านี้
นี่ไก่ย่าง
ยอมเลยว่าไก่เจ้านี้อร่อยจริง เอามาอย่างนี้เลย ลุยมือเลย
มันมีช้อน
ไก่เขาอร่อยจริงนะหนูเอาแต่ไก่
อร่อย
กำลังคิดอยู่จะเอาส่วนไหนดี
เอาไปเลยทั้งชิ้น
อันนี้แกงเห็ด
แล้วมาจิ้มน้ำจิ้มเขานัวเลยไก่อ่ะ
จริงเหรอคะไก่
จริงค่ะ
ขออีกหน่อยได้ไหมน้ำจิ้มเขาอะ
สาบใช่ไหมคะ
ได้ขอน้ำจิ้มมาอีกถ้วยหนึ่ง
ไก่เด็กกันนะแม่เนาะ
ไก่ ไก่เขาสวนกวางอะ
อืม
แม่หนูมานะขอน้ำจิ้มให้หนูหน่อย
อืม อร่อยมาก
คนสวย น้องจ๋าขอน้ำจิ้มนี้ไก่อีกถ้วยหนึง
มันนัวเนาะ
นัวไหมตำเธอเป็นไงบ้างอะพี่โบ
เค็มไหมคะ
เผ็ด แต่ชอบตำป่า
เนาะ
แต่เขามีเม็ดกระถินด้วยนี่ทำไมมันไม่มีอ่ะ
เขาเปลี่ยนคุกไหมอ่ะ
ว้ายแล้วปลาดุกพี่พิมพ์มาแล้ว ไปทางพี่พิมพ์เลยชอบ
เนี่ยตำป่าคือเม็ดกระถินน่ะ
ขอผักสดด้วยนะคะ
หนูเคย
พี่ขอผักสดหน่อยนะ
หนูจำได้ว่าพี่บอลเขาสั่งลาบปลาดุกมากินใช่ไหม
อร่อย
อืมอร่อยมาก
ลาบปลาดุกเขาได้
เมื่อวานหนูก็มากินไก่ครับ
มันแห้งเนาะหนูว่าลาบปลาดุกเขาผ่านไหม
ผ่านค่ะ
อันนี้ลาบปลาดุก
เนี่ยมีหอมอย่างเงี้ยโคตรอร่อยเลยมาจิ้มข้าวเหนียวจบเลย เนี่ย จริงๆเมื่อก่อนก็ชอบมากนะลาบปลาดุกเนี่ยอื้อหือ